ชีวิตเรามีค่าครับ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่างวด ค่าบัตร ทุกสิ้นเดือนก็เหมือนจะสิ้นใจ ใครบ้างครับที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้นะครับ ลองคิดดูครับว่าถ้าเราต้องเจอความเครียดนะทุกสิ้นเดือน โอ้ มันคงไม่มีความสุขแน่นอน ผมเองเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน โทรตามทุกเช้าทุกเย็น สวัสดีครับ เมื่อไหร่คุณจะจ่ายครับ คุณจะจ่ายวันไหนครับ โอ้โห โดนโทรตามทุกวันแบบนี้ เครียดไหมครับ เครียดนะฮะ หลายคนผมเชื่อว่าไม่อยากที่จะเจอบรรยากาศหรือเจอความรู้สึกแบบนี้แน่นอน วิธีแก้มันง่ายมากๆ ง่ายจนกระทั่งทุกคนอ่ะรู้อยู่แล้ว จะมีแค่ไม่กี่คนครับที่สามารถทำมันได้ ตัวผมเองพยายามที่จะแก้เหมือนกัน ก็เลยกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะฮะหนึ่งเลยคือรายรับเราน้อยกว่ารายจ่าย เรารับมา 1 ช่องทางแต่จ่ายประมาณ 108 ช่องทางนึกออกไหมฮะ เราเลยนะเจอปัญหาตรงนี้ เราอาจจะไม่ได้มีการวางแผนที่ดีพอ เพื่อที่จะรับมือกับวิกฤตที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดเหมือนที่ผ่านมาที่มีเชื้อโรคระบาดนะครับ คราวนี้ การที่เราจะแก้ปัญหาคือเราต้องสร้างรายได้เพิ่มมากกว่า 1 ช่องทาง แล้วจะทำอะไร แล้วจะต้องเริ่มต้นยังไง แล้วจะต้องทำแบบไหน มันมีปัญหาตามมาอีกหลายอย่างเลยด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ก็ลองทำนู่นนี่นั่นนะครับทำไปทำมานู่นหายเหลือแต่นี่เต็มไปหมดเลย แต่โชคดีครับที่ก็เจอกับคลิปที่เปลี่ยนวิธีคิดของผมไป เจอกับธุรกิจหนึ่งนะครับที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ทั้งระยะสั้น ระยะกลางแล้วก็ระยะยาวครับชื่อว่าธุรกิจ Indeem เป็นธุรกิจของคุณก้อง การที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะวิธีการง่ายที่สุดคือถามคนที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ หรือเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จครับ พูดถึงการที่เราเข้ามาทำธุรกิจโดยที่เราใช้ต้นทุนที่ต่ำความเสี่ยงน้อยได้รับนะครับผลตอบแทนที่น่าสนใจรายสัปดาห์เลยก็ว่าได้ มันตอบโจทย์เรานะปกติเราจะต้องรอทุกๆสิ้นเดือนใช่ไหมฮะเงินเดือนออกแล้วเราถึงจะได้ แต่สำหรับธุรกิจ Indeem ครับไม่จำเป็นต้องรอสิ้นเดือน ทุกๆวันศุกร์ก็จะมีรายได้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งธุรกิจ Indeem เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมาย สามารถที่จะทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อนก็ได้ เราสามารถเข้ามาเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนตัวเองนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ ค่อยๆฝึกนะครับจากการที่เรียนรู้ผ่านโลกออนไลน์เหมือนกัน จนกระทั่งเริ่มเกิดผลลัพธ์เริ่มเกิดรายได้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะรับรายได้สัปดาห์หนึ่งหลายหมื่นต่อสัปดาห์ได้นะครับนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับที่มีรายได้จากตรงนี้นะครับ มีพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาร่วมกับธุรกิจนี้สามารถสร้างรายได้นะครับจากตรงนี้ หลักหมื่น หลักแสนต่อเดือนนะครับ เป็นเรื่องปกติเลย Indeem นะครับมีรายได้ให้กับเรานะฮะหลายช่องทางมากๆ ทั้งรายได้ที่เป็นรายวันรายเดือนนะครับ หรือเป็นรายได้ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำคนเดียวนะครับ แต่สามารถที่จะรวมกลุ่มรวมทีมกัน สามารถช่วยกันทำได้ เรามีเครื่องมือนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกัน และได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันคำถามคือเราอยากที่จะมีรายได้ไม่ต้องไปเครียดทุกสิ้นเดือนหรือเปล่า วันนี้ผมได้มาแล้ว พี่ๆน้องๆที่เข้ามาอยู่ใน Indeem ก็มีผลลัพธ์ไม่ต้องเครียดแล้วนะครับ ตรงนี้ตอบโจทย์ให้กับทุกคนแน่นอน ถ้าวันนี้เราอยากแก้ปัญหาแล้วก็ไม่อยากเจอกับความรู้สึกแบบนี้อีกต่อไป Indeem ครับจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะทำให้ทุกท่านไม่ต้องเครียดอีกต่อไป และตัวผมเองเป็นคนที่คอยบอกวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงสิ่งที่พี่ๆต้องการได้นั่นเอง ติดต่อเข้ามานะครับ จากคนที่ส่งคลิปนี้ไปให้กับทุกท่านครับ แล้วเรามาเจอกันครับ
อย่าบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ลงมือทำ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ ถ้าทำไม่มากพอ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ ถ้ามีคนทำได้บนโลกนี้ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ เพราะแค่ไม่รู้วิธี จงเริ่มต้นมันให้ได้ และทำมันตอนนี้ เริ่มต้นให้ได้ ทำด้วยใจ ความสำเร็จมันก็แค่นี้แหละครับผม